สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรกลหนักที่ทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Caterpillar D เก้า Bulldozer รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เอง Caterpillar หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Cat เป็นแบรนด์อเมริกันที่อยู่ในวงการเครื่องจักรกลหนักมาหลายสิบปี D เก้า ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดและในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมเริ่มจากดีไซน์ภายนอก D เก้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวถังสีเหลืองสว่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ Cat ซึ่งในเวอร์ชันนี้จะมีความเงางามมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีลายเส้นที่คมชัด แสดงถึงความแข็งแรงและทรงพลังส่วนใบมีดด้านหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นและสามารถปรับระดับได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟหน้าก็มีการติดตั้งไฟเลดสว่างสูงที่ช่วยให้การทำงานในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อยเป็นไปอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้คนขับสามารถรับรู้ถึงสิ่งกีดขวางรอบตัวได้อย่างแม่นยำ เมื่อเรามองเข้าไปในห้องโดยสารของ D เก้า สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ว่าถูกพัฒนาให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบกันสะเทือนที่ลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยมพวงมาลัยและแผงควบคุมถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้คนขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากปลายนิ้วด้านขุมพลัง D เก้า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cat สี่สิบแปด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ หก สูบขนาด สิบแปดจุดหนึ่ง ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง แรงม้ามีแรงบิดมหาศาลทำให้สามารถดันดันหรือลากวัสดุหนักๆได้อย่างสบายๆไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเหมืองงานก่อสร้างหรืองานถมดินขนาดใหญ่ระบบเกียร์เป็นแบบ Power Shift ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ รองรับการทำงานต่อเนื่องในพื้นที่ที่มีแรงต้านสูง อีกทั้งยังมีระบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองไว ทำให้ใบมีดสามารถยกขึ้นลงหรือเอียงได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดเด่นของ D เก้า รุ่นใหม่นี้คือระบบเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cat Grade Control ซึ่งเป็นระบบช่วยควบคุมระดับพื้นผิวในการทำงานให้แม่นยำขึ้น โดยไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่คอยวัดระดับอยู่หน้างานทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวในเรื่องของความปลอดภัย Cat ก็ยังไม่ลืมที่จะใส่ใจมีทั้งกล้องมองหลังระบบแจ้งเตือนการชนระบบดับเครื่องอัตโนมัติหากเกิดความผิดปกติ รวมถึงโครงสร้าง อาร์ โอ พี เอส ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการพลิกคว่ำออยงมีประสิทธิภาพ มิติของตัวรถนั้นค่อนข้างใหญ่ความยาวรวมใบมีดประมาณ แปด เมตร ความสูงประมาณ สามจุดห้า เมตร และน้ำหนักรวมกว่า สี่สิบเก้า ตัน ซึ่งถือว่าเป็นรถแทรกเตอร์ดันดินขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับงานหนักโดยเฉพาะ ในประเทศไทยเครื่องจักรกลอย่าง D เก้า มักจะถูกนำมาใช้ในงานเหมืองงานตัดถนนหรือแม้แต่งานป้องกันภัยธรรมชาติ เช่นการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมซึ่งรถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยความแข็งแกร่งและความทนทานที่ผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มข้น Cat ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ มีทีมช่างมืออาชีพที่พร้อมให้บริการทั้งการซ่อมบำรุง เปลี่ยนอะไหล่หรือให้คำปรึกษาด้านเทคนิครวมถึงบริการจัดอบรมให้กับผู้ขับขี่อีกด้วย ราคาของ Caterpillar D เก้า สองพันยี่สิบหก ในตลาดตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง สรุปแล้ว Caterpillar D เก้า Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องจักรกลหนักที่ถูกพัฒนาอย่างครบด้าน ทั้งในเรื่องของกำลังดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลงทุนกับเครื่องจักรคุณภาพสูงที่ใช้งานได้ระยะยาวหากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราด้วยนะครับ เราจะนำเสนอเครื่องยนต์กลไกรถยนต์และอุปกรณ์ใหม่ๆที่น่าสนใจในวงการอยู่เสมอสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ